โอเคนะครับ เรามาฟังนะครับ คันนี้เป็น D-Max 2020 ตู้พื้นนะครับ เป็น 12 นิ้ว AL นะครับ รุ่นใหญ่ของค่าย EXAD นะครับ แล้วก็ขับด้วย Power Amp 2400.1D นะครับ จาก EXAD แล้วก็ Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ เป็น Ground Zero นะครับ รุ่นใหญ่นะครับ เดี๋ยวชุดนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันท้ายคลิปนะครับ และราคาเท่าไหร่นะครับ เรามาฟังเสียงกันก่อนครับ
แม้ว่าเธอ จะไม่เชื่อใจ หน้าตาร้ายๆอย่างฉัน แม้ว่าเธอ ไม่คิดมองกัน ก็ให้โอกาสฉันสักหน่อย แม้ว่าคน ที่มาชอบเธอ จะเสนอสักกี่มากน้อย เปิดให้ฉัน เข้าไปสักหน่อย ในหัวใจเธอ แม้เส้นทางของเราต่างกัน แม้ว่าฝัน ของฉันติดดิน แต่ก็พร้อม จะโบยบิน ไปสู่เธอ แม้ว่าคน ที่มองเข้ามา
สังเกตประตูร้านครับ
จะว่าบ้า ว่าเพ้อไม่ค่อยจริง
สะเทือนไปตามเสียงเบสเลยครับ
ที่หมายปองเธอ ก็ไม่เป็นไร ก็เพราะว่าฉันชอบเธอตั้งแต่แรกเจอแต่ไม่กล้าบอก กลัวเธอ นั้นจะมาหลอกคนมันนอกอย่างฉัน สมมุติเอานะ ว่าฝันเป็นจริง ก็แบบว่าเธอมีใจให้กัน ขนาดแค่คิด หัวใจยังสั่น จริงๆนะเธอ
โอเคนะครับเรามาดูชุดนี้กันนะครับชุดนี้เป็น โปรโมชั่นชุดนี้เลยนะครับ โอเคเป็นชุดโปรโมชั่น 85,000 บาทนะครับปรับลดเหลือ 65,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับเสียงกลางนะครับเป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็น Orion รหัส XTR นะครับแตกต่างจากรุ่นเล็กยังไง รุ่นใหญ่จะนะครับจะได้ความดังมากกว่ารุ่นเล็ก นะครับ 4-5 เท่าตัวฉะนั้นคันนี้ใช้เพียงแค่2คู่นะครับก็เพียงพอกับการฟังดังนอกรถในระยะไกลๆนะครับ Power Amp ขับเสียงกลางนะครับเป็น Ground Zero นะครับ4230 รุ่นใหญ่ของ Ground Zero Power Amp ที่มีพละกำลังสูงมากๆนะครับ Power Amp ชนิด AB นะครับที่ให้รายละเอียดเสียงได้ยอดเยี่ยมนะครับตั้งแต่5 เฮิรตซ์ไปถึง 20,000 เฮิรตซ์ นะครับหายากนะครับ Power Amp ที่ มีคุณภาพสูงขนาดนี้ ในชุด Power Amp ขับ sub จะเป็น 1,500.1 นะครับคันนี้ลูกค้าขยับมาเล่น Power Amp 2400.1 นะครับเป็น Power Amp รุ่นใหญ่กว่า นะครับจะได้พลังงานในการเขย่า sub ได้รุนแรงกว่านะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก 12 นิ้วซีรีส์เป็น 12 นิ้ว AL นะครับเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับได้เสียงที่ มีความรุนแรงนะครับเบส sub bass นะครับเราติดตั้งในรูปแบบของตู้พื้น ในชนิดของตู้เปิดนะครับ sub bass ตัวนี้ทำงานในตู้เปิดได้ด้วย นะครับ ได้เบสที่แรงนะครับนุ่มลึกนะครับ เบสที่เข้าหัวอกหน้าอกหน้าใจนะครับเข้า เนื้อหนังเนื้อตัวนะครับ เป็น sub bass ที่เราเซตไว้ที่ความถี่ต่ำ นะครับในรูปแบบของตู้เปิด นะครับแตกต่างจากตู้ bandpass นะครับก็จะเป็นความถี่ที่ค่อนข้างจะสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ bandpass จะได้ความถี่ต่ำกว่า นะครับ ความถี่ต่ำนี้นะครับจะเดินทางได้ไกล ค่อนข้างไกลมากๆนะครับแล้วก็ฟังนั้นโล่งหูสบายหูนะครับเบสไม่ได้กระแทกกระทันแต่เป็นเบสที่นุ่มลึกแล้วก็แรง นะครับ ก็ลงตัวนะครับในรูปแบบของตู้พื้นนะครับใครที่ ฟังดังมากหน่อยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้นั่งเนี่ยนะครับตู้พื้นก็สามารถทำได้ นะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ